ละครสั้น FC เรื่องตลาดเฮฮา ตอนยังไม่ขายก็จะเจ๊งแล้วหรอ อ้าวทุกคน มากันพร้อมแล้วใช่ไหม ขาดใครหรือเปล่า ฮะ ขาดไปคนนึงนี่ แม่ค้าขายส้ม ยังไม่มา แม่ค้าแตงโมอีก เฮ้ยพวกนี้นี่ ช่างเถอะ ปะ เราทำภารกิจของเราทุกเช้าดีกว่า ตลาดเราจะได้ขายดี เป็นเทน้ำเทท่า อ้าว แข่งขันหน่อยสิจ๊ะ เป็นสาวเป็นแซ่ เออ อย่างนั้นละจ้า อย่างนั้นละจ้า ยืดเส้นยืดสาย เวลาลูกค้ามา เราจะได้หยิบจับของให้มันรวดเร็ว หยิบถุงหยิบเถิงอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเปล่า ดีมาก ดีมาก เห็นไหม อ๋อ ดีเหลือเกิน เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ไปตลาดนู้น ยังไม่เห็นต้องออกกำลังกายเหมือนตลาดนี้เลยเนี่ย ฉันมาเช่านะ เฮ้ย เหนื่อย เฮ้ย เป็นสาวเป็นแซ่บ่นทำไมเนี่ย ดูสิ พนักงาน MK อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นอะไรกัน โอ้โห ทำอะไรกันฮะ
ป้าไม่รู้หรือไงคะ ซ้อมหนีไฟค่ะป้า วิ่งสิคะวิ่ง เฮ้ยเจอไฟมา ป้ายืนอย่างนี้ ป้าก็ตายนะสิคะ
โอ้โห ตลาดเพิ่งเปิด มาซ้อมวิ่งหนีไฟเนี่ยนะ โอ้ย ไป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  ไปทำงานกันได้แล้ว อะไรก็ไม่รู้ อ้าว ยังไม่ไปกันอีก ไปขายของสิจ๊ะ เฮ้ย อะไรของฉันเนี่ย เฮ้ย เปิดมาได้ครบอาทิตย์แล้วนะเนี่ย ยังไม่มีลูกค้าเลยเหรอ เฮ้ย รู้ไหมเนี่ยว่าฉันเปิดตลาดกันนะฮะ เอายังไงดีล่ะ อุตส่าห์เลือกจุดทำเลเงินทำเลทองแล้วนะ ดูสิ เงียบอย่างกับป่าช้าเลยถนนเส้นนี้ ใครบอกฉันเนี่ย ว่าที่นี่คนพลุกพล่าน บ้าชะมัด ฉันลงทุนไปเป็นล้าน ยังไม่ได้กลับมาเลยสักบาท ดูสิ หรือว่าฉันจะจ้างพริตตี้เน็ตไอดอลดีนะ ให้มาเดินในตลาดสักสองสามคน โอ้โห ไม่มีตังค์จ้าง เอายังไงดีล่ะ เดี๋ยวดูสิ ต้องเช็คก่อน โอ้โห ขนมปังขึ้นลาแล้วเนี่ย ขายต้องสดใหม่สิจ๊ะ เอาของเก่าของเน่ามาขายได้ยังไง อย่างนี้ไง ลูกค้าถึงไม่มี ยิ้ม ยิ้มด้วย เวลาขายของ หน้าอย่าเหมือนขนมปังสินะ ดูสิ แข็งโป๊กไปหมดเลย เฮ้ แย่แย่ และนี่อะไรเนี่ยซูชิ คำละ100แม่เจ้าห่อด้วยทองหรือไงเธอขายราคาเนี้ยจะมีคนซื้อหรือเปล่าคำเล็กเท่าขี้หมา เฮ้ยเอาให้มันใหญ่ๆสมกับ100 บาทหน่อยไม่ได้เหรอเธอเห็นตลาดอื่นไหมเนี่ยเขาขายคำละ10 บาทใหญ่โตมโหฬารเท่าฝาบ้าน เฮ้ยแล้วอย่างนี้คนจะมาซื้อเหรอโปรโมชั่นทำสิ ทำหน่อย ต้องให้ฉันบอกด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยแย่แย่นี่อะไรขนมหวานเมืองเพชร โอ้โห ขายดีนะจ๊ะป้า มีลูกค้าต้อง2 คนแน่ เออดีไว้เฮ้ยร้านนี้ อร่อยอร่อยอร่อยกินเข้าไปเยอะไอ้หนู โอ้ย
เปล่าฮะเจ๊ ผมมาขอเงินแม่ต่างหาก แม่ขอตังค์คนละ100
โอ้โห คิดว่าขายดีและนี่อะไร เตือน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  โอ้ย ให้มาขายของ ดันมายืนหลับซะได้ เฮ้ยแล้วมันจะขายดีไหมเนี่ยเอายังไงดี คิดก่อน จ้างพริตตี้ก็ไม่มีเงิน ฉันจะเต้นโชว์ ก็คงจะไม่ไหวคงจะไม่มีใครอยากจะดู เอายังไงดี ลดราคา เออใช่โปรโมชั่นนี้น่าจะดีซื้อ1แถม1ลดราคากันไปเลยเอาให้สุดๆแล้วใครจะรู้ล่ะว่าฉันลดราคา เพราะฉะนั้นคิดออกแล้ว ฉันจะต้องไปประชาสัมพันธ์ให้ทั้งจักรวาลล้านเจ็ดได้รู้ ว่าที่นี่มีตลาดคุณป้าดวงใจ <laughs> ฉันว่าป้าแกต้องเพ้อไปแล้วแน่ๆเฮ้ย
นั่นนะสิ ขายของตั้งนานยังไม่ได้สักบาทเลยเนี่ย ฉันว่าถ้ายังขายไม่ดีแบบนี้ ฉันจะไปตลาดที่อื่นแล้วนะ ฉันเบื่อ
ไปตลาดไหนบอกฉันด้วยนะ ฉันก็ไม่อยากอยู่ตลาดนี้แล้ว วันละตั้ง500แพงเป็นบ้าเลยคิดว่าจะขายดี
ใช่ แพงมากเลย แผงแค่เนี้ย500ไปดูที่อื่นกันดีกว่า แต่ว่าฉันจ่ายรายปีไปแล้วนี่นา ตาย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  ทำยังไงดีเนี่ย โฮ้ย เงินก้อนฉันหายไปแล้ว ต้องทนอยู่ที่นี่อีกเป็นปีเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหเธอโง่จังเลยนะจ่ายรายปีด้วยเหรอ เน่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 เมาอะไรฉันอยู่จ้ะสองคน ขายของอ่ะไม่ค่อยจะพูดจากับลูกค้าเลย ที่เมาฉันเนี่ยเสียงดังไปยันปากซอยเลยนะจะไปขายตลาดไหนฮะ เฮ้ยฉันก็รู้ ว่าขายไม่ดีถ้าอย่างนั้นจะให้ขายฟรี1 เดือนเข้าใจไหมขายฟรี1 เดือน อ้าวตบมือสิรออะไร
แค่เดือนเดียวเองเหรอครับป้า เฮ้ย
แหม เผื่อเดือนหน้าขายดีทำไง ฉันจะไปประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้แหละ อยู่นี่ รอลูกค้า รัวรัวรัวเดี๋ยวฉันมา รับรอง เธอจะขายกันไม่หวัดไม่ไหวแน่นอน เฮ้ย จักรวาลไปทางไหนเนี่ย ฉันอยากจะขึ้นไปป่าวประกาศซะเหลือเกิน เอาไงดีอะใช่ ใช่แล้ว คิดออกแล้ว จ้างรถสิจ๊ะ รับรอง ต้องป่าวประกาศให้คนทั้งเมืองรู้ ว่ามีตลาดป้าดวงใจเกิดขึ้นที่นี่ รอบละเท่าไหร่เนี่ยลุง โอ้ยลุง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 โอ้ยจะขับรถชนอยู่แล้วนะ่ะ รอบเท่าไหร่ลุง
รอบละ500จ้าแม่หนู
ขอบคุณนะจ๊ะลุงที่เรียกฉันว่าหนูเนี่ย แต่ดูหน้าฉันด้วย ตีนกาเพียบอย่างนี้ แต่ถึงคุณลุงจะชมยังไง ก็ไม่ได้นะจ๊ะ500แพงเกินไป งั้นเอาแค่ครึ่งรอบก็แล้วกัน250นะคะ เฮ้ย วนแค่นี้ ตั้ง500อะไรคะเนี่ย
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย คุณป้า
แค่นี้ทำทวง เดี๋ยวไปซื้อของไม่ลดให้เลยเน่ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ มีตลาดเปิดใหม่ ใจกลางชุมชนเลยนะจ๊ะ ของสดของใหม่ ถูกถูกถูกเวอร์ มาเลยจ้า ตอนนี้นะจ๊ะ ซื้อไข่ไก่1แผง แถม10แผงกันไปเลยจ้า แต่ขอโทษทีตลาดนี้ไม่ได้ขายไข่นะจ๊ะ ไปตลาดอื่นนะจ๊ะ ซื้อหมูจ้า อันนี้ของจริงไม่มุกจ้า ซื้อหมู1โล แถมฟรี2ขีดกันไปเลย เพราะตอนนี้หมูแพงมาก โอ้โห ใจป้ำสุดๆฉัน เอาเลยเข้ามาจ้า ขนมปังฝรั่งเศสทำจากเศษฝรั่งเลยจ้า ซื้อ1แถม1ด่วน ของมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลย ถ้าไม่หมดพรุ่งนี้ขึ้นลาจ้า <laughs> ไปแล้ว